สวัสดีครับวันนี้เช้าวันพุธที่ 30 ธันวาคมวันทำการสุดท้ายของตลาดการเงินตลาดหุ้นไทยด้วยนะครับแต่ว่าสำหรับทองคำเนี่ยก็ยังเปิดอยู่นะฮะพรุ่งนี้เนี่ยก็ยังตลาดเมืองนอกยังเปิดเพราะฉะนั้นฮั่วเซ่งเฮงก็ยังเปิดซื้อขายอยู่สำหรับท่านที่ซื้อขายทองคำแท่งนะครับระบบ ออนไลน์ก็ยังสามารถส่งคำสั่งซื้อได้ส่วนเมื่อคืนนี้เนี่ยราคาทองคำก็มีการกระเตื้องขึ้นไปเหนือ 1,070 เหรียญได้นะ 1,074 1,075 เหรียญก่อนที่จะเริ่มมีแรงขายกลับออกมาจนทำให้ราคาเนี่ยอ่อนตัวลดช่วงการบวกลงนะฮะปิดตลาดเมื่อคืนนี้เนี่ยพันกับอีก69เหรียญเพิ่มขึ้นมาไม่ถึง1เหรียญนะครับในชั่วโมงการซื้อขายเนี่ยก็มีการฟื้นตัวกลับขึ้นไปอย่างที่เรียนไปนะครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลจากเงินดอลลาร์ที่กลับแข็งค่าขึ้นนะฮะเมื่อคืนเนี่ยข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยโดยรวมแล้วออกมาค่อนข้างดีนะครับมีการ รายงาน ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคอันนี้ก็ออกมาดีกว่าที่ตลาดประเมินเอาไว้นะครับ ส่วนตัวเลขอื่นๆที่ออกมาเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ออกมาในทางบวก มากกว่านะครับก็เลยทำให้ดอลลาร์แข็งก็กดดันให้ราคาสินทรัพย์อื่นๆที่อ้างอิงด้วยเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนตัวลงมาบ้างแต่ว่าโดยรวมเนี่ยสินทรัพย์ทางการเงินตลาดหุ้น ทองคำน้ำมันเมื่อคืนนี้กระเตื้องขึ้นมาได้แทบทุกตัวเลยนะครับส่วนหนึ่งสำหรับราคาน้ำมันเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามีการคาดการณ์กันว่าสต็อกน้ำมันของสหรัฐนี่อาจจะลดลงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องรอติดตามเข้าใจว่าจะรายงานกันคืนนี้นะครับว่าจะมีปริมาณลดลงหรือเปล่าถ้าหากลดลงราคาน้ำมันก็อาจจะดิดตัวขึ้นมาได้อีกส่วนประเด็นอื่นๆเนี่ยก็เรียนว่าเงียบนะครับในช่วงปลายปีเนี่ย ยังไม่ได้มีอะไรใหม่เลยเมื่อวานสำหรับคืนนี้นะฮะจะมีตัวเลขที่จะรายงานกันนี่ก็มีดัชนี ราคา ดัชนีมีการ ทำสัญญายอดการทำสัญญาซื้อบ้านที่รอปิดการขายก็เหมือนกับตกลงกันเรียบร้อยแล้วก็ไปรอทำสัญญากันว่าจะซื้อจะขายอะไรเท่าไหร่พวกนี้ฮะก็ ต <coughs> ลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น 0.6% นะครับจากเดือนที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้น 0.2% นะวันนี้ก็คงจะมีตัวเลขนี้ตัวเลขเดียวก็คิดว่าสิ่งที่รายงานออกมาเนี่ยอาจจะ ไม่ได้มีผลกับราคาทองมากนักนะครับส่วนในวันพรุ่งนี้วันที่เราปิดทำการกันทุกวันพฤหัสก็จะมีอะไรล่ะ จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์นะครับพรุ่งนี้ก็จะมีการรายงานโดยปกติตลาดหุ้นบ้านเราตลาดการเงินบ้านเราพรุ่งนี้ปิดนะครับแล้วก็หลายประเทศในเอเชียเนี่ยก็จะปิดครึ่งวันส่วนในสหรัฐในยุโรปเนี่ยยังเปิดทำการตามปกตินะฮะแล้วก็จะปิดจริงๆในวันศุกร์เพราะฉะนั้นราคาทองคำเนี่ยอาจจะยังเคลื่อนไหววันนี้แล้วก็พรุ่งนี้อีก2วันนะครับก่อนที่วันศุกร์นี้จะหยุดทำการนะฮะเพราะฉะนั้นท่านที่เทรดทองคำในช่วงนี้เนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยยังมองว่ายังจะเป็นการแกว่งตัวขึ้นลงอยู่ในกรอบค่อนข้างแคบอยู่นะครับแนวรับก็ยังอยู่ที่เดิมเลย 1,060 1,050 เนี่ยเป็นจุดที่แบบถ้าลงไปเต็มที่นะฮะ 1,050 ไม่น่าจะหลุด ถ้าลงไป 1,060 ก็สามารถเล่น rebound ได้ ส่วนแนวต้านข้างบนเนี่ยยังมองอยู่ที่ประมาณสัก เท่าไหร่ละ 1,080 1,080 เหรียญนะฮะ 1,080 เหรียญเมื่อกี้เรียน 1,050 เหรียญ 1,060 เหรียญเป็นแนวรับ แล้วก็แนวต้านเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 1,080 เหรียญ ส่วนท่านที่เทรดตัวฟิวเจอร์นะครับคำแนะนำก็ <coughs> ยังเหมือนเดิมเลยนะฮะ แนวรับสำหรับเข้าไปเปิดสถานะซื้ออยู่ที่ 1,060 จนถึง 1,065 เหรียญ เหรียญถูกแล้วนะครับ แล้วก็มีจุดปิดสถานะตัดขาดทุนการถือครองฝั่งซื้ออยู่ที่ 1,050 เหรียญ ถ้าต่ำกว่า 1,050 เหรียญเนี่ยค่อยขายนะครับ ส่วนแนวต้านสำหรับทำกำไรอยู่ที่ประมาณสักพันกับอีก 80 เหรียญ ส่วนท่านที่จะเก็งกำไรในช่วงที่ตลาดปิดและอยากรับความเสี่ยงไปลุ้นในช่วงต้นปีเนี่ย ผมเรียนว่าถ้าจะซื้อจะมีสถานะจริงๆเนี่ย ตอนนี้อาจจะเลือกเป็นสถานะซื้อในตัวสัญญาซื้อขายล่วงหน้าไปก็ได้นะฮะ ถ้าหากว่าซื้อไปแล้วแล้ววันอะไรล่ะวันพฤหัส ตลาดฟิวเจอร์ปิดใช่ไหมแต่เกิดทองแท่งลงเนี่ยท่านก็สามารถมาซื้อตัวทองคำแท่งได้เพราะก็ต้องแบ่งพอร์ตไว้หน่อยนะฮะ ถ้ามีสถานะก็ เตรียมเงินไว้ซื้อด้วยในกรณีที่มันลง แต่ถ้ามันไม่ลงก็โอเคโฮฝั่งซื้อต่อไปแล้วก็ไปปิดสถานะในช่วงเปิดต้นปีก็ได้ <coughs> ส่วนตลาดหุ้นนะครับ บ้านเราเมื่อวานนี้เนี่ยก็ โดยรวมเราก็ยังแกว่งตัวอยู่ในกรอบค่อนข้างแคบนะครับ แล้วก็หุ้นพลังงานยังเป็นกลุ่มที่กดดันตลาดอันนี้เมื่อวานนี้นะ เพราะราคาน้ำมันลงมาเยอะก็เลยกดดันให้หุ้นพลังงานปรับลงพอหุ้นพลังงานปรับลง Market Cap เขาเยอะที่สุดใหญ่ที่สุดในตลาดก็ทำให้ตลาดเนี่ยปรับลงมาบ้าง แต่ก็มีแรงซื้อหุ้นในกลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์กลับเข้ามาก็ประคองตลาดได้ ส่วนแบงก์โดยรวมแล้วค่อนข้างทรงตัวนะครับ เมื่อวานนี้ที่ดูจะเป็นปัจจัยบวกขึ้นมาบ้างสำหรับตลาดหุ้นก็คงจะเป็น ยอดการซื้อสุทธิของนักลงทุนต่างประเทศนะครับ ปรากฏว่าทั้งต่างประเทศแล้วก็สถาบันเนี่ยกลับมาเป็นกลุ่มที่ซื้อสุทธิแล้วก็ซื้อเยอะด้วยนะครับ ส่วนในตลาดอนุพันธ์เนี่ยต่างชาติกลับมาขายสุทธินะครับ ขายเยอะทีเดียว 20,000 กว่า 24,000 กว่า contract แต่ว่า ไม่น่าตกใจอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าเขาซื้อสะสมมาเยอะพอสมควรในช่วงหลายวัน ถ้าเกิดดูไปในรอบหลายเดือนเลยเนี่ยเขายังเน็ตยังมียอดซื้อสุทธิอยู่พอขายเมื่อวานนี้เนี่ยก็เดาได้ว่าน่าจะเป็นผลมาจากเรื่องของการปิดสถานะในตัวสัญญาซีรีส์ Z ซึ่งหมดอายุไปนะครับ ก็ปิดสถานะออกไป แล้วก็อาจจะเป็นการปิดสถานะแล้วก็กลับไปซื้อในตลาดหุ้นแทน เพราะเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นเนี่ยต่างชาติซื้อสุทธิเยอะเลยนะครับ 3,000 กว่าล้านบาทนะฮะส่วน ซีรีส์ H เนี่ยก็ยังเป็นการแกว่งตัวอยู่ในกรอบค่อนข้างแคบนะครับ ลงไปต่ำกว่า 790 795 ได้นิดหน่อยก่อนที่จะฟื้นตัวก่อนที่จะ rebound กลับขึ้นมาได้ หุ้นที่มีการซื้อเก็งกำไรกันอย่างที่เรียนนะฮะเป็นหุ้นเกี่ยวกับอสังหาซะเยอะเลย พลังงานยังกดดันตลาดเมื่อวานนี้ ส่วนตัวที่มีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างเด่นทีเดียวเนี่ยอยู่ในหมวดของกลุ่มพวกท่องเที่ยวเมื่อวานนี้ AAV จำได้ไหมวิ่งบินฉิวเลยขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะครับหุ้นที่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายของผู้บริโภคในการเดินทางท่องเที่ยวเดินทางใช้จ่ายในช่วงปลายปีเนี่ยยังน่าสนใจเมื่อวานมีตัวหนึ่งจำได้ผมเคยชอบมากเลยตัวนี้ตัวเมเจอร์เนี่ยขึ้นไปเกือบ ceiling เลยมั้ง ก็ยังเป็นตัวที่คิดว่าในช่วงปลายปีเนี่ยหุ้นในกลุ่มพวกนี้น่าจะรับประโยชน์วันนี้จะมีการรายงานข้อมูลเกี่ยวกับเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยซึ่งก็จะเป็นการรายงานในช่วงเดือนก่อนๆที่ผ่านมายังไม่ใช่เดือนธันวานะครับก็เป็นการสรุปข้อมูลเดือนที่ผ่านๆมาเนี่ยก็คิดว่าอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่สำหรับเดือนธันวาคมเนี่ยที่เรามีการใช้จ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจเยอะทีเดียวเห็นไหมฮะรัฐบาลท่านออกมาตรการมา 15,000 แล้วก็โดยลักษณะของช่วงปลายปีอยู่แล้วด้วยล่ะที่เราจะมีการเดินทางท่องเที่ยวมีการใช้จ่ายซื้อหาของขวัญกันเยอะเนี่ยก็จะทำให้เดือนธันวาคมเนี่ยเป็นเดือนที่ มี แรงซื้อมีการบริโภคสินค้าและบริการต่างๆค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นข้อมูลเดือนธันวาคมที่จะออกมาคือปีหน้านะฮะมกราคมเนี่ยถ้าจะรายงานคือรายงานช่วงมกราคมเนี่ยน่าจะออกมาดีขึ้นเพราะฉะนั้นตัวเลขที่ออกมาวันนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลของเดือนเก่าๆอยู่อาจจะยังไม่ค่อยดีแต่ถ้าเกิดเดือนธันวาแล้วเนี่ยน่าจะดีนะครับส่วนตลาดหุ้นในช่วงวันนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะดีดตัวกลับขึ้นไปตามตลาดหุ้นต่างประเทศได้นะครับ แล้วถามต่อไปว่าแล้วต้นปีล่ะจะเป็นยังไงต่ออันนี้คงต้องเรียนนะว่าต้นปีเนี่ยปกติเนี่ยในเป็นช่วงเดือนมกราคมเนี่ยจะเป็นช่วงที่นักลงทุนในตลาดหุ้นก็จะพูดถึง January Effect คือเป็นเรื่องของการคาดการณ์กันว่าจะมีแรงซื้อจากนักลงทุนต่างประเทศกลับเข้ามาเยอะนะอันนี้เนี่ยที่เราเห็นกันคือต่างชาติเนี่ยขายสุทธิมาหลายวันเมื่อวานนี้กลับมาซื้อสุทธิแล้วนะครับแล้วก็เราก็ต้องมองเรื่องของ หุ้นในหลายๆกลุ่มเนี่ยว่าราคาหุ้นเป็นยังไงซึ่งเราก็เห็นกันอยู่แล้วว่าเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลงมาเยอะแบงก์ก็ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะพลังงานก็ถูกเอฟเฟกจากราคาน้ำมันวันนี้พลังงานน่าจะบวกขึ้นมาได้เพราะราคาน้ำมันเมื่อคืนนี้ขึ้นมาพอสมควรนะครับ ส่วนหุ้นกลุ่มอื่นๆอย่างที่เรียนไว้เมื่อวานเนี่ยฮะหุ้นท่องเที่ยวเนี่ยได้รับประโยชน์จากการเดินทางท่องเที่ยวของผู้บริโภคเยอะหุ้นเกี่ยวกับการใช้จ่ายของภาครัฐก็ยังน่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าปีหน้าเนี่ย ต้นปีเนี่ยจะเกิด January Effect ไหมก็เรียนว่ามีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงที่จะเกิด January Effect อาจจะมีแรงซื้อกลับเข้ามา พอสมควรนะครับ ส่วนแรงขายเนี่ยก็อาจจะมาจากเรื่องของ อะไรอะ LTF ใช่ไหมที่ลงทุน ในกองทุนเนี่ยหลายคนที่ลงทุนเอาไว้เนี่ยแต่คงต้องมานั่งคำนวณนะครับว่ามันจะมีราคา ดีกว่าณช่วงที่ซื้อไหมแต่ถ้าหากว่าประเมินคร่าวๆนะครับราคาที่จะปิดสิ้นปีนี้เนี่ยกับราคาที่ช่วงที่ซื้อเมื่อสัก 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยแทบจะไม่ได้ต่างกันอาจจะขาดทุนเล็กๆด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นคิดว่าแรงขายอาจจะมีออกมาแต่ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิด January Effect ในช่วงต้นปีเนี่ยน่าจะยังมีอยู่เลยเรียนว่า สำหรับท่านที่ต้องการที่จะถือสถานะข้ามปีเนี่ยยังน่าสนใจนะครับถ้าหากว่าจะเลือกหุ้นเนี่ยก็อาจจะที่เรียนไว้นะฮะหุ้นแบงก์ก็ฟื้นตัวตามภาวะเศรษฐกิจแล้วก็อาจจะได้รับประโยชน์จากเรื่องของการลงทุนของภาครัฐด้วยอย่างตัว KTB เนี่ยก็ได้รับประโยชน์จากภาครัฐถ้าหากว่ามีการเบิกจ่ายงบมาก็ยังน่าสนใจนะครับแล้วก็หลักๆเนี่ยยังชอบไปที่หุ้นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างก็ CK อีตันไทย สเตคอนตามที่เรียนเมื่อวานนี้นะส่วนหุ้นท่องเที่ยวหุ้นสายการบินก็ยังเป็นกลุ่มที่คิดว่ายังน่าจะไปต่อได้นะครับส่วนท่านที่ลงทุนในตลาดล่วงหน้าในตัวซีรีส์ H นะครับถ้ารับความเสี่ยง ถือสถานะไปถึงปีหน้าได้นะครับแต่ถ้าหากว่าจะเก็งกำไรในระหว่างวันเนี่ยก็ยังเรียนว่าแนวรับ 790 795 ก็ยังเป็นจุดซื้ออยู่หลุดลงไปเนี่ย785 780 ก็เป็นอีกแนวรับหนึ่งนะครับแล้วก็ rebound ขึ้นไปเนี่ยคิดว่า800 จุดน่าจะผ่านขึ้นไปได้สัก808 810 จุดก็อาจจะปิดสถานะลดความเสี่ยงลงสำหรับท่านที่ไม่ต้องการรับความเสี่ยงส่วนท่านที่ต้องการจะถือสถานะเอาไปเที่ยวปีใหม่ด้วยเนี่ยก็เรียนว่าฝั่งซื้อยังน่าสนใจนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็ปีนี้ก็มีเท่านี้นะครับแล้วก็ไปเที่ยวเดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับวันนี้สวัสดีครับ